สรุปผลการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษทุกสังกัด ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้จัดทำข้อตกลง นางนิลุบลองค์การ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สอด สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก ประเภทของสถานศึกษา สถานศึกษาที่จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานจะมีภาระด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกคศกำหนด ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ลักษณะงานที่เสนอให้ครอบคลุมถึงการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอนการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา การศึกษาวิเคราะห์หรือวิจัยเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร และการนำไปปฏิบัติการบริหาร การเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีสำหรับครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สอด หนึ่ง สภาพปัญหาของผู้เรียน ครู สถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง สภาพปัญหาของผู้เรียน ผู้เรียนเกิดจากผลผลิตการปฏิบัติงานของครูสถานศึกษาจะออกมาในลักษณะอย่างไร เกิดจากผลการปฏิบัติงานของครูและสถานศึกษาที่ได้วางแผนที่จะให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะออกมาอย่างไร ฉะนั้นการดำเนินการจัดกิจกรรมด้านการเรียนการสอนในรายวิชาพื้นฐาน กิจกรรมด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม ส่งผลให้ผู้เรียนมีตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ต้องการ ให้เกิดกับผู้เรียนจำนวน แปด ประการได้แก่ รักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทยและมีจิตสาธารณะ ที่สถานศึกษาจัดกิจกรรมให้เกิดกับผู้เรียนนั้น มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่สถานศึกษาและครูจะต้องทำการสำรวจสภาพปัญหา หาความต้องการ และมีกิจกรรมที่เหมาะสม เพื่อนำวางแผนงานให้กับผู้เรียนได้ตามกระบวนการขั้นตอน เพื่อให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ที่ตั้งใจรวมถึงความต้องการด้านคุณภาพของผู้เรียน ด้านสมรรถนะทางการเรียนที่สูงขึ้นมีสุขภาพอนามัยที่ดีระหว่างเรียน เพื่อให้เป็นผู้เรียนที่มีคุณภาพ เก่ง ดีมีความสุขต่อไป หนึ่งจุดสอง สภาพปัญหาของครู แผนการปฏิบัติงานคุณภาพ ถือเป็นหัวใจของการปฏิบัติงานของบุคลากรในสถานศึกษา และถือว่าการจัดทำแผนปฏิบัติการเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง ที่คนทำงานมักจะละเลยไม่ยอมทำ หรือทำแบบขอไปที ปัญหาเกิดจากหลายคนที่ไม่รู้จัก Action Plan และเข้าใจไม่เท่ากัน ดังนั้นปัญหาการจัดทำแผนปฏิบัติการ Action Plan ยังมีปัญหาอุปสรรคหลายอย่างที่ทำให้การวางแผนขาดประสิทธิภาพและไม่เกิดประสิทธิผลในทางปฏิบัติที่แท้จริง เพื่อให้คนทำงานทั้งผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานในสถานศึกษา มีแนวทางในการจัดทำแผนที่เป็นไปได้ในแนวทางเดียวกัน และร่วมกันทำให้มีความสมบูรณ์มากที่สุด หนึ่งจุดสาม สภาพปัญหาของสถานศึกษา สถานศึกษาที่ครูบุคลากรทางการศึกษา ผู้เรียนที่ไม่เข้าใจไม่ให้ความสำคัญกับการวางแผนที่ดีแล้ว เชื่อว่าถ้าสถานศึกษามีการวางแผนการปฏิบัติงานที่ดี จะส่งผลต่อสถานศึกษาเป็นอันมาก ด้านผู้เรียนจะได้รับการบริการที่ตรงกับความต้องการ โดนใจ เรียนแล้วมีความสุข ได้ความรู้ทางวิชาการ มีการฝึกทักษะได้ครบทุกด้าน ด้านการปฏิบัติงานของครูทุกตำแหน่ง และก็จะปฏิบัติด้วยความเข้าใจงาน และมีความชัดเจนในช่วงเวลาที่ปฏิบัติงาน สามารถปฏิบัติงานกับเพื่อนร่วมงาน สามารถปฏิบัติงานกับเครือข่ายได้ทันท่วงที มีผลงานร่วมกัน อันจะทำให้สถานศึกษาประสบผลสำเร็จที่เกิดจากการมีแผนปฏิบัติงานประจำปีที่เหมาะสมกับภารกิจงาน สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ประกอบด้วย หก ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ประชุมวางแผนเตรียมการ Plan ขั้นตอนที่สอง ตรวจฐานข้อมูลให้ชัด Information ขั้นตอนที่สาม ปฏิบัติการภารกิจงานของสถานศึกษาตามแผนปฏิบัติงานประจำปี ดู ขั้นตอนที่สี่ นิเทศติดตามตรวจสอบและประเมินผล เช็ค ขั้นตอนที่ห้า ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี Analyze ขั้นตอนที่หก พัฒนาและปรับปรุง Develop สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ระดับครูร้อยละเจ็ดสิบ ครูได้จัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปีได้อย่างถูกต้องตามรูปแบบของแผนปฏิบัติงานที่ถูกต้องไปพัฒนาผู้เรียน สามจุดหนึ่งจุดสอง ระดับผู้เรียน สามจุดหนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง ร้อยละเจ็ดสิบ ผู้เรียนมีพัฒนาทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคมและสติปัญญา ที่เป็นไปตามวัย จากการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งสามด้านได้แก่ ด้านการเรียนการสอน ด้านการพัฒนาผู้เรียน และด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม สามจุดหนึ่งจุดสาม ระดับสถานศึกษา สามจุดหนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ร้อยละแปดสิบ ของสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สอด จากการพัฒนาการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี ได้จัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของผู้เรียน สามจุดหนึ่งจุดสามจุดสอง ร้อยละแปดสิบ สถานศึกษาพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะที่เหมาะตามช่วงวัย ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เน้นสมรรถนะและมีทักษะที่จำเป็น สามจุดหนึ่งจุดสามจุดสาม ร้อยละแปดสิบ สถานศึกษาจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน สามจุดหนึ่งจุดสามจุดสี่ ร้อยละแปดสิบ สถานศึกษาสร้างโอกาสเรียนรู้ตลอดชีวิต และความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม สามจุดหนึ่งจุดสามจุดห้า ร้อยละแปดสิบ สถานศึกษาปรับสมดุล และพัฒนาระบบการบริหารจัดการให้ทันสมัย มีประสิทธิภาพโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล Digital Technology สามจุดสอง เชิงคุณภาพ สถานศึกษามีแผนปฏิบัติงานประจำปีที่เกิดจากการเรียนรู้ตามกรอบงาน การจัดทำแผนที่ส่งผลให้การพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหรือพัฒนามากขึ้น สรุปประเด็นท้าทายเปรียบเทียบกับเป้าหมายที่กำหนดตามแผน ด้านครูผู้สอน ด้านผู้เรียน ด้านสถานศึกษา ด้านการดำเนินงานเกินเป้าหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล สกรระดับตำบล จำนวน สิบ แห่ง การศึกษาตามอัธยาศัย ผลการดำเนินงานเกินเป้าหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รายงานแผนการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการการจัดการศึกษาสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือไตรมาสที่ หนึ่งถึงสี่ โครงการการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการศึกษาต่อเนื่องของ สสช การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของ สสช การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนของ สสช กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของ สสช การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ พัฒนาอาชีพระยะสั้น ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมงของ สสช การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของ สกรระดับตำบล การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนของ สกรระดับตำบล กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของ สกรระดับตำบล การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ พัฒนาอาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป กิจกรรม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ การศึกษาตามอัธยาศัย และทั้งหมดนี้คือสรุปผลการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบพระคุณค่ะ